ครับมื้อนี้ก็ออกมาหน้า อู้แดดมาฮ้อน ปวดโพแต่มื้อนี้ แค่3 โมงนะครับ3 โมงตัวนี้ ออกมาหน้ามาเบิ่งเขา ฝนบ่ตกแต่โดนแล้ว นะครับมื้อนี้ก็ ไปเบิ่งกล้วยไปในกล้วยเนี่ยออกเขี้ยแล้วออกปีแล้ว มันคือบ่ดกแต่บ่กล้วยก็ได้ มันเป็นน้ำผู้ปลูกที่ใดบุ3 โมงแดดแดด แดด เป็นตาหนาย แดดคักแดดแน่ แดดฮ้อนแดดไหม้ เบิ่งดูฝนบ่ตกแต่โดนละเขา มันจีบ อยู่ได้จักมือนี่ มาเบิ่งกล้วยซะก่อนมื้อนี้ กล้วย แล้วสิบันทึกเอาไว้ว่าตอนนี้ กล้วยที่ปลูกไว้ มีจักปีจักเครือแล้วที่ออก อันนี้เครือที่หนึ่ง อยู่ติดกับ เขียง ถัดมา นี่ก็ ออก สุดแล้ว มีอยู่6 หวี นี่6 หวี6 หวีแค่นี้ ถัดมาอีกตอนนี้ก็ ออก ปีเพิ่งจะออกปี บ่ทันได้มีจัก หวี ปีถัดมากะ อันนี้มี เบิ่งเอา ปีบักใหญ่ๆดอกแต่ว่ากล้วยออกมามันก็จัง หน่วย บ่งามปานใดคือบ่ทันใหญ่ติ อุบาทอุพโล ปลูกหยังไว้ก็สิบ่ยั่งบ่ได้กิน ซอแววสิได้ ไฟแรงถึงว่าปีแท้เนาะปีนี้ ข้าวโพด ปลูกบ่หลายข้าวโพดก็คือสิส่งเป็นตางามอยู่คันมีฝน อันนี้ป่ากล้วยบูรณาการใหม่ ปีนี้ละ เริ่มปลูกปีนี้ กล้วยธรรมดากล้วยน้ำว้า บ่มีพันธุ์พิเศษมาแต่ไส เก็บอยู่นำหมู่นี่ล่ะเป็นหน่อ มีหน่อขอลอกแขลก็เอามาปลูกปนกันไว้นี่ล่ะ พอได้ กินหาแต่ออกมา ทั่วก็คงสิงามเนาะถ้ามีฝน อัน กล้วย ตอนนี้ นี่คือการปลูกกล้วย เอาทั้ง เงามันขึ้น ปีนท้องอันนี้ออกมาแล้ว3 หนอ หลุมนี้ก็คือปลูกล่องเบิง ตามทฤษฎีที่เพิ่นบอกมานะครับ นี่ก็เป็น เริ่มสิพ่นขึ้นมาแล้ว ครับ ปลูก แหย่ปลูกนั่นไว้น้ำมันนี่ละบักถั่วบักแตงไว้กับปลูกไว้น้ำมันนี่ละ ได้กินก็กินบ่ได้กินก็แล้วแต่ ตาม บรรยากาศ ถ้ามันแรง ก็คงสิบ่ได้กินถ้าฝนตกลงมาเร็วก็คงสิได้กินอยู่ โอ้ยเบิ่งดู อีพ่อยแม่เอ้ยหวีกล้วย เขี้ยวกล้วย มาดกคักแท้ เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งแต่ละเขี้ยดู เบิ่งแต่ละเขี้ยดูกล้วย กล้วยอีพ่อยแม่เอ้ยเบิ่งเนี่ย <laughs> เอ้ยเนาะ เอา นี่ตัวใดก็กินมันเท่านั้นละ กินบ่หมดดอกซ้ำนี่ เป็นหน่วย ขึ้นมามันสุกก็จะกินบ่หมดดอกตี้ อันนี้ก็จะเป็นข้าว ก็ส่งเป็นตะงามตะงาม แปลงนี้เป็นแปลงข้าวเหนียว ไปต่อพี่น้อง เขา เป็นตะงามตะงามไปบังเกิดนะใบผู้รู้ไปเลย ข้าวเหนียวดอกคนนี้ ข้าวพันเตี้ยเพิ่นว่า ปีนี้ก็ เป็นปีแรกที่ใส่ข้าวพันธุ์นี้ ลองเบิ่งเพิ่นว่ามันได้หลายก็เลยลองเบิ่ง หญ้าก็บ่ทันได้มีปานใด ก็มีฝนมีน้ำมาช่วงนี้มันคือสิคัก ข้าวปีนี้บ่แม่นขี้ร้ายเด้พี่น้องเบิ่งดูใบเหลี่ยมยาบยาบอยู่ งานใดก็ได้ กำลังสิงาม ฝนผัดบ่ตก ฟ้ากับสูง แปนจางปางอยู่ หน้าตรงนี้ มีแปลงนี้ โน่นกว่าหมู่โน่นที่สุดแถวๆนี้ เป็นช่วงโน่น สุปีสิบ่มีข้าวเลยตรงนี้ มันบ่ค่อยเกิดตรงนี้มันโน่นหลาย ถ้าฝนบ่ดีอีหลีก็บ่ได้กินดอก ในช่วงโน้นๆแต่ว่าปีนี้มันดู ปีนี้มันคักเติบอยู่ เบิ่งดูพี่น้อง ข้าวอยู่ที่หม่องใดเป็นฮ่มน่ะ เหี่ยวหมดละ เริ่มเหี่ยวแล้ว เหี่ยวแล้ว เหี่ยวแล้ว ฝนบ่ตกง่ายบ่แม่นสิตายหมดตินี่ ก็สิเป็นตาเสียดายโพดแท้ ก็แม่นฝนบ่ตกมา เฮ็ดจั่งใดเอา ซุปี ตามที่ย่างมานี่ย่างบ่ได้เลยเด้พี่น้อง ย่างบ่ได้เลย หญ้าคาสูงเพียงแอวพุ้น หนาตึ๊บ สิถกขาไปใส่กับของตั้งแต่เคียนางน้อย กับหญ้าคา ปีนี้ไคอยู่ ไปไสก็ไปได้ ปีนี้ย่างได้ทั่วนาเลยปีนี้ แถวต้นนี้ถึกใหญ่นี่ ย่างบ่กล้าย่างมาแล้ว แถวนี้มันฮกหลาย ปีนี้ก็ย่างได้สบาย หญ้าน้อยกำลังเกิด เบี้ยหญ้า เบี้ยต้นไม้ เป็นพืชเลย ภาวนาอยากให้ฝนมาไวๆ มันสิได้มาท่วมหญ้า มีน้ำขังนี่ก็คือสิดี ข้าวก็เริ่มเหี่ยว หม่องใดโนน หม่องใดอยู่ฮ่ม เหี่ยวแล้ว ใบพันเข้าหมดแล้ว น้ำอยู่คลองก็บ่มี สิได้ใส่มาใส่ รอตั้งแต่ฝนอยู่เทิงฟ้า มื้อใดสิตกลงมาพุ้นล่ะความหวัง เหี่ยวแล้วโน่นนี่ แถวนี้เหี่ยวหมดแล้ว ใบเริ่มพันเริ่มหยังเข้ามาหมดแล้ว แถวต้นไฮใหญ่ต้นแค เอาส่ำนี้แหละครับ ให้เบิ่งส่ำนี้แหละ เบิ่งความแห้งแล้ง ข้าวมันก็รอฝน จักมื้อใด เบิ่งเอาโลด ตามคลิปนี้แหละครับ ตามวิดีโอนี่แหละครับ